1,500 ไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้า ข้าศึกฮึกเข้าระดมโจมตี
ต่อจากตำรวจภูธรภาค 9นะครับ เป็นศาลปกครอง ศาลปกครองสงขลาครับ เรียนเชิญเลยครับ ได้ให้เกียรติเสียสละเวลามาร่วม นะครับเมื่อ ประธานวางพวงมาลาแล้วนะครับ ก็จะอ่านประกาศ เกียรติคุณของพลเอกพระเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ครับ
คำประกาศเกียรติคุณ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ในโอกาสที่วันอาภากรเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันที่ 19 ผมขอเชิญชวนให้ทุกท่านร่วมกันรำลึก ถึงทางรากฐานการทหารเรือให้มีความเข้มแข็งมันประสูติเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2408 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมบรรดาโบสถ์ ทหารเรือไทยที่เป็นอยู่ในขณะนั้น การทหารเรือณประเทศอังกฤษ ถือเป็นตนปรากฏความชอบได้รับพระราชทานยศสูงมา ในพุทธศักราช 2462 ทรงเป็นผู้มีส่วนสำคัญและได้ทรงพระนิพนธ์เพลงทหารเรือเช่นที่วันอาภากรได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง จนพระเกียรติคุณ
10ยิง11ยิง14 16ยิง17ยิง
ให้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับได้ถ่ายภาพกับท่านประธานนะครับ ขออนุญาตได้เชิญทุกท่านเลยนะครับบริเวณ